สวัสดีด้วยนะครับ ผม พี ซี Realme ไทยมาร์ทอุตรดิตถ์นะครับ อ่าวันนี้ผมก็จะมีอ่าในส่วนของ Realme GT Neo สาม นะครับ Duo Chipset Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย เล่นเกมเต็มสปีด ชาร์จไว แปดสิบ วัตต์ อ่าหน้าจอคมชัด ทัชลื่นไหล ร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ จุดขายของเขานะครับอ่า speed Performance นะครับอ่า chipset แรงชาร์จแบตไวนะครับ ในส่วนของอ่าจุดขายที่ หนึ่ง นะครับ CPU Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย นะ ห้าจี Duo นะครับอ่า chipset นะครับตัวนี้จะได้คะแนนนะครับ AnTuTu แปดแสนสองหมื่นสองพัน นะครับ ให้ประสิทธิภาพที่เร็วแรงนะครับ และประมวลผลได้ไวนะครับ แล้วก็ประหยัดพลังงานด้วยนะครับ chipset ตัวนี้นะครับ แล้วก็ด้วยอ่าเทคโนโลยีการผลิตนะครับ ห้า นาโนเมตรนะครับอ่าคู่แข่งครับประสิทธิภาพจะน้อยกว่าได้รับคะแนนอ่าน้อยกว่าด้วยนะครับ แล้วก็อ่าการใช้ chipset เทคโนโลยีนะครับ การผลิตนะครับค่อนข้างที่จะมากกว่านะครับ เพราะว่าอ่าในส่วนของอาชิปเนี่ยจะจะค่อนข้างที่จะใหญ่กว่านะครับ แล้วก็ในส่วนของอ่าอ่าการชาร์จนะครับ Super Dart Charge นะครับ แปดสิบ วัตต์นะครับ แบตเตอรี่ให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ แบตเตอรี่เยอะนะครับ ชาร์จไวนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ใน สามสิบสอง นาทีนะครับ ปลอดภัยด้วยอ่าระบบป้องกันถึง ห้า ชั้นเลยนะครับ คู่แข่งนะครับให้แบตเตอรี่น้อยกว่านะครับ แล้วก็อ่าชาร์จช้านะครับ แล้วก็ความปลอดภัยนะครับ ห้า ชั้นไม่มีเลยนะครับอ่าจุดขายที่ สอง นะครับอ่า speed design นะครับ จอลื่นไหลสไตล์สปอร์ตนะครับ ตัวนี้จะให้เป็นจอ OLED นะครับ จอ OLED นะครับ ขนาดหน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับ สีสันคมชัดนะครับ ทัชลื่นไหลนะฮะ แล้วก็ทัชอ่านิ่มเนียนตาด้วยนะครับ แล้วก็ด้วยอ่าด้วยค่า refresh rate ร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ Touch Simple นะครับ ตัวนี้จะให้มา สามร้อยหกสิบ เฮิรตซ์นะครับ แต่อ่าใช้พลังงานน้อยลงนะครับ ด้วยเทคโนโลยี Duo Chip นะครับ ที่ช่วยเพิ่ม frame rate นะครับ คู่แข่งนะครับอ่าขนาดจอเล็กนะครับ แล้วก็ค่า refresh rate น้อยกว่าครับ การทัชอ่าจะค่อนข้างที่จะไม่ค่อยลื่นไหลเท่าไหร่นะครับ จุดขายต่อไปนะครับ จุดขายที่ สาม นะครับ speed shutter ภาพสว่างคมชัดโฟกัสไวนะครับ ตัวนี้จะให้กล้องหลักมาที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลครับผม แล้วก็เซนเซอร์นะครับใช้เป็น Sony IMX เจ็ดหกหก นะครับ ตัวนี้เซนเซอร์ก็ให้ความละเอียดมากครับอ่า ให้ความละเอียดมากแล้วก็แต่ แต่เราเนี่ยสามารถถ่ายภาพกลางคืนสว่างคมชัดครับ แล้วก็ได้ดีกว่าคู่แข่งครับ แล้วก็เซ็นเซอร์เนี่ยของเราอ่าเหมาะแก่การถ่ายภาพกลางคืนอยู่แล้วนะครับ กับการที่ว่าเก็บพิกเซลอะไรอย่างเงี้ยจะค่อนข้างที่จะละเอียดกว่านะครับ เร็วกว่านะครับ ระบบการสั่นของเราก็โอเคกว่าครับ แต่สำหรับคู่แข่งแล้วนะครับ การให้อ่าเม็ดละเอียดพิกเซลเนี่ยจะต้องอ่าซื้อเครื่องในราคา สองหมื่น up นะครับผม ซื้อก็จะแพงกว่าของตัว จี ที สาม อ่า GT Neo สาม นะครับผม ขอบคุณมากครับ